คลิปนี้นะครับจะมา อธิบายว่าทำไม 10 กำลัง0เท่ากับ1นะครับ โดยใช้ความรู้เรื่อง Limit มาช่วยนะครับ คืออย่างนี้ครับ เราสังเกตนะครับว่าสิ่งที่เราสนใจนะก็คือ 10 กำลัง0ใช่ไหมครับ คราวนี้เราให้ตัวเลขพวกนี้นะครับ ให้เข้าใกล้0มากขึ้นเรื่อยๆ อย่างเช่น จาก 0.1 ก็มาเป็น 0.01 ไล่ลงมาเป็นจน 0.000000001 ใช่ไหมครับ เลขตัวนี้นะครับ 0.00 นะ กี่ตัว 7 ตัวนะ 3 4 5 6 7 นะครับ มันเข้าใกล้อะไรครับ เข้าใกล้ 0 ซึ่งตัวนี้ก็คืออะไรครับ เข้าใกล้นะครับ 0 คือ Limit ครับนะ Limit คือ ไม่ใช่นะ แต่อะไรครับ ใกล้เคียง ใกล้เคียงมาก นะ ถามว่า 0.000000001 มันใช่0ไหมครับ ต้องตอบว่าไม่ใช่0แต่ว่าเป็นครับ ใกล้เคียง0มาก คือเข้าใกล้0มาก ยิ่งเข้าใกล้0มากสังเกตไหมครับ ตัวนี้นะครับคำตอบเป็น 1.00000000230 ใช่ไหมครับ ยิ่งเข้าใกล้นะครับ ยิ่ง 10 ยกกำลังนะครับ เลขที่เข้าใกล้อะไรครับ เข้าใกล้สู่0นะครับ Limit เข้าใกล้สู่0ตัวนะฮะ Limit ของคำตอบก็จะเข้าใกล้อะไรครับ เข้าใกล้1นะ Limit นะ เข้าใกล้0นะครับ10ยกกำลัง Limit เข้าใกล้0นะครับ คราวนี้ คำตอบ Limit ของมันจะเข้าใกล้1เห็นไหมครับ ก็สังเกตเอานะครับนะจากที่เป็น1กับกว่าๆใช่ไหมครับ 1.2 ไล่ลงมาน้อยลงน้อยลงนะครับ จนกลายมาเป็น1เข้าใกล้ 1.00000000230 นี่นะครับ เข้าใกล้1มากขึ้นไปอีกนะครับ ยิ่งถ้าบอกว่า เลขนะครับ ชี้กำลังยิ่งเข้าใกล้0มาก นะครับคำตอบนะครับ ยิ่งเข้าใกล้1มากขึ้นเรื่อยๆครับ หวังว่าจะเข้าใจนะครับ ไม่ได้ยากอะไรเพียงแต่ว่าบางทีฟังครูอาจจะ ยืดยาวนิดสักหน่อยนะครับ เพราะตัวเลขมันเยอะเนาะ นะครับ อยากให้สังเกตเอาจะดีกว่านะครับ ถ้าบอกว่านักเรียนนะฮะเก่งภาษาอังกฤษก็คือไปค้นคว้าได้นะครับ จากคำที่ว่านะครับ y 10 นะครับ ยกกำลังนะครับใน สังเกตนะครับ ในแป้นพิมพ์จะเขียนเครื่องหมายบวกอย่างนี้นะครับ10ยกกำลัง0เท่ากับ1อย่างนี้นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปนะครับ ก็ Google ได้นะครับ ก็จะ ไปศึกษาเพิ่มเติมเอานะครับ อันนี้ครูก็ได้มาจาก Google เลยนะครับ ก็จะได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ